เนาะแม่ว่าคะเด็ก1ขวบควรใช้แปรงสีฟันแบบไหนจำสั้นๆง่ายๆหลักการเลือกแปรงสีฟันสำหรับเด็กหลักการจำสั้นๆง่ายๆเลือกแปรงสีฟันนะคะเนาะที่ขนอ่อนนุ่มกลมมนขนแปรงอ่อนนุ่มกลมมนขนแปรงอ่อนนุ่มกลมมนเป็นขนที่ทำมาจากไนลอนนะ 2เราจะต้องเลือกนะคะที่มันพอดีกับช่องปากลูกเรา แล้วเราจะรู้ได้ไงแม่ว่านั้นพอดีกับช่องปากลูกเราเวลาที่เราหยิบมามันจะเขียนเลยค่ะว่าเหมาะสำหรับเด็ก1ปีถึง3ปีเหมาะสำหรับเด็ก6เดือนถึง1ปีอันนั้นคือเขาดูมาแล้วว่าเหมาะสำหรับช่องปากของน้องเราก็ต้องเลือกนะให้มันพอดีพอเหมาะกับอายุลูกเราให้มันเหมาะสมกับช่องปากลูกเราไม่ใช่ลูกเราปากใหญ่แต่ไปเลือกแปรงเล็กแปรงสะอาดทั่วถึงตอนไหนไม่ใช่ว่าลูกเราปากเล็กแต่ไปเลือกแปรงใหญ่นะคะคับปากสะอาดตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นคือ2จะต้องเลือกให้มันพอดีกับช่องปากลูกเรา3เลือกให้มันจับถนัดมือผู้แปรงเพราะคนที่แปรงคือพระมารดาคนที่แปรงคือผู้ปกครองเด็กไม่สามารถที่จะแปรงฟันได้ด้วยตัวเองได้อย่างสะอาดถี่ถ้วนดังนั้นตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นจนถึง7ปีคุณแม่จะต้องเป็นพิทักษ์ฟันน้ำนมผู้พิทักษ์ฟันน้ำนมฉันนี่แหละค่ะหนึ่งคนที่เป็นผู้พิทักษ์ฟันน้ำนมนะคะฉันแปรงฟันให้ลูกร้องแหกปากนะคะเนาะคนอื่นก็คือแบบมองว่าฉันเป็นคุณแม่ใจร้ายฉันบอกว่ามองฉันไปเลยค่ะมองฉันไปเลยว่าฉันเป็นคุณแม่ใจร้ายแต่ฟันลูกฉันแมงต้องห้ามกินฟันลูกฉันถ้าจะมากินฟันลูกฉันข้ามหน้าฉันไปก่อนค่ะมองฉันยังไงก็ตามแต่ลูกฉันต้องไม่มีฟันผุค่ะแบบนี้เป็นต้นนะ
สามารถเลือกใช้นะคะเป็นแปรงสีฟันสำหรับเด็กนะคะของ Master Rabbit นี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เลือกให้เหมาะสมนะคะกับช่วงอายุของลูกนะคะพิกัดจิ้มได้ตะกร้าของแม่โบเองค่ะ